สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเกาะติดทีมนักตบสาวไทยกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในเช้าแรกของทีมนักตบสาวไทยนะครับ ก็ได้รับประทานอาหารด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกับบรรยากาศที่แสนชิลๆของสาวๆนะครับ และก็หลังจากรับประทานอาหารกันแล้วก็มีการปรับสภาพร่างกายนะครับ ให้ชินกับบรรยากาศ ให้ชินกับอากาศที่เนเธอร์แลนด์ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ก็เดินรับแดดกัน และก็แน่นอนครับสำหรับสาวๆ ก็ต้องมีการบันทึกภาพสวยๆ กับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ หลังจากเดินปรับสภาพร่างกายรับแดดกันแล้วประมาณ 30 นาทีนะครับ นายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมสิริ นายแพทย์ประจำทีมนักตบสาวไทย อัปเดตอาการบาดเจ็บของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ผู้เล่นคนสำคัญจิ๊กซอว์สำคัญของไทยเลยก็ว่าได้ สภาพร่างกายแนนนะครับ พร้อมแล้วเกือบ 100% แล้วนะครับ การกระโดดการเคลื่อนไหวของร่างกายไม่เจ็บแล้ว
ก็จริงๆแล้วเวลามันต่างกัน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราใช้เวลาปรับตัว 1 วัน แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้มีงบประมาณที่จะมาล่วงหน้าขนาดนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเราอาศัยแสงแดดของประเทศนั้นๆนะครับ เพราะว่าร่างกายเราจะมีระบบนาฬิกาชีวิตอยู่ ถ้าเราไปสัมผัสแสงแดดของประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นเวลาพอสมควรเลยตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงจนถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยทุกวันเนี่ยเราก็จะปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับ วันนี้ก็วางแผนว่าพาไปเดินอาบแดดรอบๆนี้สัก 30 นาทีก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ของน้องแนนเนี่ยประเมินดูแล้วนะครับ ก็คือให้ก้มเงยแอ่นหลังเนี่ยไม่เจ็บแล้ว แล้วก็จับกระโดดได้นะครับ ไม่เจ็บเลยนะครับ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับโค้ชแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าน้องแนนก็สุขภาพเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยเข้าใกล้ 100% แต่ในเรื่องของทางเทคนิคเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับโค้ชด่วนนะครับ ว่าจะจัดผู้เล่นลงทำการแข่งขันอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กัน ถ้าเกิดแนนทัดดาวได้ลงนะครับ ทีมก็จะมีสมดุลและมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ และในแมตช์แรกนะครับ ไทยก็จะพบกับตุรกีในวันที่ 24 กันยายน 2565 เวลา 18 นาฬิกา ก็ติดตามชมทางช่อง Workpoint ช่อง 23 ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ